สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับหมอแก้วแม่นชัวร์กับแนวทางการเสี่ยงโชคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ พวกคุณจะต้องซื้อเลขอะไรกันบ้าง แล้วเลขอะไรจะให้โชคให้ลาภให้ความเฮงให้ความปังความรวยกับพวกคุณกันบ้างนะคะ แก้วขอเริ่มกันที่วันอาทิตย์นะคะ ได้ไพ่พระขันธกุมารให้ซื้อเพื่อนสนิทที่อายุน้อยกว่าจะหญิงก็ได้จะชายก็ได้ เขาจะให้โชคให้ลาภคุณคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ย้ำวันอาทิตย์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับเพื่อนคนที่อายุน้อยกว่า จะหญิงก็ได้จะชายก็ได้นะคะ เขาจะให้โชคให้ลาภคุณในวันนี้ค่ะ นี่ แล้วมาต่อกันที่วันจันทร์ให้ซื้อเลขเบอร์มือถือของตัวเองสองตัวท้าย ย้ำเลขเบอร์มือถือตัวเองสองตัวท้ายจะได้โชคได้ลาภในวันนี้นะคะ คนเกิดวันจันทร์ซื้อเลขเบอร์มือถือสองตัวท้ายของตัวเองนะ ส่วนคนวันอังคารและพุธนะคะ ในวันนี้แก้วให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการเดินทางการท่องเที่ยวนะ วันนี้เราได้เดินทางไปไหนหรือเปล่า ไปเราใช้รถคันไหน รถเลขที่รถอะไร ทะเบียนรถอะไร เอาผลรวมทั้งหมดมาบวกรวมกัน ไม่อัดไม่ตัดเล่นนะ เอาผลรวมทั้งหมดมาบวกรวมกันแล้วเราซื้อ แต่ถ้าในกรณีที่เราไปรถสาธารณะแล้วจำไม่ได้ เราเสียค่ารถค่าเดินทางเท่าไหร่ ซื้อเลขอันนั้นก็ได้นะคะ ย้ำของคนวันอังคารและวันพุธนะ ส่วนคนที่เกิดวันพฤหัสในวันนี้ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาครูบาอาจารย์ในยะก็คือถ้าคุณไปบูชาของศักดิ์สิทธิ์มาลองไปดูสิว่ามันมีการต่อโค้ดเลขที่เท่าไหร่ลองซื้อดูอันนั้น หรือค่าบูชาสิ่งของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยราคาเท่าไหร่ซื้ออันนั้นก็ได้นะคะรับรองเฮงรับรองปังรับรองรวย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 เลยค่ะคนวันพฤหัสส่วนคนวันศุกร์วันนี้นะคะทำจิตใจให้สบายซื้อเลขการทำบุญอย่างเมื่อเช้าก็ปล่อยปลาไว้เออเป็นปลาหมอท้องปลาหมอกับปลาหมอธรรมดามันมันปนปนกันก็แก้ว่าแกจะซื้อเลขนั้นนะคะและยอดทำบุญอันนั้นย้ำคนเกิดวันศุกร์ให้ซื้อเลขการทำบุญรับรองรวยค่ะส่วนคนที่เกิดวันเสาร์นะคะได้ไพ่พระแม่รัศมีเทพีแห่งความงามความร่ำรวยแก้วแนะนำว่าวันนี้ให้คุณหยิบธนบัตรขึ้นมาหนึ่งใบแบงค์อะไรก็ได้ในกระเป๋าสตางค์คุณแล้วลองซื้อเลขธนบัตรนั้นดูสองตัวท้ายสามตัวท้ายได้หมดนะคะแก้วขอให้คนที่เกิดวันเสาร์โชคดีและรวยๆเฮงๆค่ะจบไปแล้วนะคะการแนวทางการเสี่ยงโชคในวันที่สี่เมษายนนี้แก้วขอให้พวกคุณโชคดีเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ